มีเรื่องเล่ากันว่านานมาแล้วณริมฝั่งทะเลของหมู่บ้านฟูเจี้ยนในจีนแผ่นดินใหญ่ มีหญิงชราคนหนึ่งยืนโบกเรือเพื่อขอโดยสารข้ามฟากเดินทางไปยังอูหมัน ในคืนที่มีพายุพัดกระหน่ำและคลื่นลมรุนแรง นานแสนนานที่เธอรออยู่ ไม่มีเรือลำใดแวะรับเธอเลย นอกจากสำเภาเก่าๆลำหนึ่งที่บังเอิญวิ่งผ่านมา ไม่ทันชั่วข้ามคืน เรือหลายลำที่เดินทางมาก่อนหน้าก็มีอันอับปางลงกลางทะเลลึกจนหมดสิ้น เหลือเพียงสำเภาลำนั้นที่สามารถแล่นฝ่าพายุมาสู่อูหมันได้โดยสวัสดิภาพ และเมื่อเรือเข้าเทียบฝั่ง มีคนเห็นหญิงชราผู้นั้นเดินขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือยอดเขาบารา ทำให้ผู้คนเชื่อกันว่าเธอคือเจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้าแห่งท้องทะเลอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวประมงท้องถิ่น ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างศาลเจ้าขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งสักการะบูชาและรำลึกถึงองค์เทพผู้นี้โดยเรียกกันว่าศาลเจ้าอาม่า ต่อมาเมื่อชาวโปรตุเกสเดินทางมาถึงที่นี่ได้เปลี่ยนชื่ออูหมันเรียกใหม่เป็นอาม่าเก่าที่มีความหมายในภาษาอังกฤษแปลว่าอ่าวอาม่า ตามชื่อของศาลเจ้าอันเป็นที่สถิตของพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอูหมัน และคำเรียกอาม่าเก่านี้เองที่เป็นที่มาของชื่อมาเก๊าในปัจจุบัน อีกสักครู่ หลังพบกับผู้สนับสนุนรายการแล้ว เราจะกลับมาติดตามการเดินทางท่องเที่ยวบนแผ่นดินมาเก๊ากันต่อไปครับ
เข้าก็เสียด้วย
วันนี้พวกเรามีเวลาอีกหนึ่งวันเต็มๆที่จะทำความรู้จักกับเขตปกครองพิเศษมาเก๊าให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยจะยังใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่คาบสมุทรมาเก๊า และหากมีเวลามากพอเราจะข้ามไปสำรวจเก็บภาพวิถีชีวิตของผู้คนบนเกาะใหญ่อีกสองเกาะดูบ้าง มาเก๊ามีพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินอยู่อย่างจำกัด และถึงแม้ทางผู้บริหารเมืองจะพยายามเพิ่มพื้นที่แผ่นดินให้มากขึ้นโดยการถมทะเล แต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ดังนั้นการวางผังเมืองจึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก อาคารบ้านพักอาศัยจะถูกสร้างลดหลั่นไปตามความลาดชันของแนวเขาอย่างเป็นระเบียบแบบแผน เพื่อให้การใช้สอยพื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด บนจุดปลายสุดของขุนเขาลูกที่สูงที่สุดในมาเก๊า ที่นี่คือสถานที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างอันมีชื่อเสียงอีกแห่งของมาเก๊า ที่ถูกสร้างโดยชาวโปรตุเกสเมื่อกว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมา เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารและความมั่นคงของมาเก๊า โดยตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าป้อมกีอา ป้อมกีอาถูกสร้างเป็นหอคอยรูปห้าเหลี่ยมสูง สิบ ฟุต กำแพงป้อมทำด้วยอิฐและปูน โดยมีป้อมปืนตั้งสลับอยู่ตามจุดต่างๆของกำแพงอย่างสม่ำเสมอ ป้อมปืนเหล่านี้ในอดีตสร้างขึ้นเพื่อป้องกันชายแดนด้านที่ติดกับประเทศจีน บนพื้นที่ว่างบริเวณยอดสุดของป้อม มีสิ่งก่อสร้างสำคัญตั้งอยู่สองหลัง คือโบสถ์เก่าแก่และประภาคารที่ถูกใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับการเดินเรือในเวลากลางคืน ในวันที่คณะของเราเดินทางไปถึง ตัวโบสถ์กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซมพอดี แต่เราก็ยังได้รับอนุญาตจากผู้ควบคุมสถานที่ให้เข้าไปบันทึกภาพภายในโบสถ์ได้ โบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ภาวนาของผู้ที่ประจำการอยู่ในป้อมและประภาคาร มีลักษณะการก่อสร้างเป็นเพดานโค้งในแบบศิลปะสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เหนือทางเข้าประดับด้วยเสาแบบดอริกสองต้น และมีร่องรอยการเขียนสีบนผนังกำแพง โดยมีรูปแม่พระเป็นองค์ประธานที่แท่นบูชา สำหรับประภาคารถูกสร้างในคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มีความสูงถึง ห้าสิบสองจุดห้า ฟุต และมีรัศมีแสงไฟที่สามารถสาดส่องไปได้ไกลถึง ยี่สิบ ไมล์ ในช่วงเวลาที่ทัศนวิสัยดี นอกจากนี้ในสมัยก่อน อาคารแห่งนี้ยังใช้เป็นสถานที่แจ้งเตือนสภาพภูมิอากาศให้กับชาวเรือที่สัญจรผ่านไปมา โดยการแขวนสัญลักษณ์แสดงระดับความรุนแรงของพายุที่คาดว่าจะเกิดขึ้นให้ทราบล่วงหน้า เพื่อจะได้เตรียมการป้องกัน ป้อมกีอาแห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาแล้ว ยังเป็นจุดที่ชาวมาเก๊านิยมใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในวันหยุด เพราะมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาที่อุดมไปด้วยต้นไม้ทำให้ร่มรื่นและมีบรรยากาศที่สดชื่นเย็นสบาย นอกจากนี้เมื่อขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนสุดของกำแพงจะสามารถมองเห็นมาเก๊าได้ทั่วทั้งตัวเมือง ป้อมกีอาจึงถือเป็นจุดชมวิวและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของมาเก๊าอีกแห่ง ที่นักท่องเที่ยวและผู้คนท้องถิ่นให้ความสนใจแวะไปเที่ยวชมอยู่เสมอ จากป้อมกีอา เทเรซาเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวมาเก๊าพาพวกเราไปยังศูนย์กิจกรรมนักท่องเที่ยวมาเก๊าซึ่งเขาบอกว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างที่อยากให้พวกเราเข้าไปชม ศูนย์กิจกรรมนักท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่การท่องเที่ยวมาเก๊าสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติของมาเก๊า เช่นการประชุมสัมมนาการแสดงและงานนิทรรศการต่างๆภายในศูนย์แห่งนี้แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นหลายส่วน คือพิพิธภัณฑ์กรังปรี พิพิธภัณฑ์ไวน์ ห้องประชุมขนาดต่างๆและห้องโถงใหญ่ที่ใช้สำหรับจัดนิทรรศการ ซึ่งในวันที่พวกเราเดินทางมา กำลังมีงานแสดงภาพเขียนของเทมชัยแซง ซึ่งเป็นศิลปินผู้มีชื่อเสียงของมาเก๊า ภาพที่จัดแสดงส่วนใหญ่จะเป็นภาพเขียนสีน้ำมัน สถานที่สำคัญของมาเก๊าทั้งในอดีตและปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ไวน์มาเก๊าเปิดแสดงตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ให้เป็นสถานที่เก็บรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มที่มีประวัติยาวนานชนิดนี้ให้มีความครบถ้วนมากที่สุด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะมีการแสดงรูปภาพและแผนภูมิประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัฒนธรรมการบ่มไวน์ ซึ่งเริ่มมีวิวัฒนาการครั้งแรกบริเวณแถบตอนใต้ของแม่น้ำไทกริสในอิรักตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงปัจจุบัน มีการตั้งแสดงห้องเก็บไวน์ใต้ดิน ถังสกัดน้ำองุ่น อุปกรณ์เครื่องใช้ในการผลิตไวน์ ตัวอย่างไวน์ชนิดต่างๆของโปรตุเกสที่มีกว่า เจ็ดร้อย ชนิด มีการจัดแสดงเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้า หมวกของกลุ่มพลเมืองโปรตุเกสที่เป็นผู้ผลิตไวน์ นอกจากนี้ยังเปิดให้ผู้สนใจทดลองชิมรสชาติของไวน์จากโปรตุเกสในแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมอีกด้วย ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ไวน์ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์กรังปรีซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของการแข่งขันรถยนต์กรังปรีซ์มาเก๊า โดยมีจุดประสงค์ต้องการให้คนมาเก๊าและผู้มาเยือนได้รับรู้ประวัติที่มาอันน่าสนใจของการแข่งรถกรังปรีซ์ในมาเก๊า รวมทั้งเป็นบันทึกที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามและผลงานของบุคคลที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันทั้งนอกและในสนามแข่งขัน พิพิธภัณฑ์กรังปรีซ์ได้เก็บรวบรวมรถที่ใช้ในการแข่งขันประเภทต่างๆซึ่งถูกปลดระวางจากการใช้งานในสนามแข่งไว้อย่างมากมาย ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมถึงรถยนต์โบราณเก่าแก่ที่หาชมได้ยาก นอกจากนี้ยังมีเครื่อง simulator หรือเครื่องทดลองขับรถยนต์เสมือนจริงอีกสองเครื่องไว้บริการให้กับลูกค้าได้มีโอกาสสัมผัสกับสนามแข่งรถยนต์กรังปรี โดยเครื่อง simulator นี้จะจำลองเส้นทางจริงของการแข่งขันรถยนต์กรังปรีซ์มาเก๊าให้ผู้เข้าชมได้ทดลองขับบังคับรถเพื่อเก็บเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้จริงในช่วงชีวิตของคนบางคน
Wherever there are mountains, there is bound to be water. Wherever there is water, there must be sea.
จากมาเก๊า พวกเราเลือกเดินทางไปที่เกาะโคโลอานก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งการเดินทางไปมาระหว่างเกาะต่างๆในมาเก๊าทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยอาศัยเส้นทางสะพานข้ามเกาะซึ่งสร้างเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินของมาเก๊าเอาไว้ด้วยกัน เกาะโคโลอานมีเนื้อที่ประมาณ แปด ตารางไมล์ประกอบไปด้วยพันไม้และเนินเขา รวมทั้งชายหาดสวยงามที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง
เพราะ คนโปรตุเกสมันมาเรียนมันมาเรียนหนังสือจีนมันเรียนลำบาก
ซึ่งที่เกาะแห่งนี้เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นที่ที่มีจุดขายในด้านแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพียงแห่งเดียวของมาเก๊า
ไม่ใช่เรียนเอาง่ายๆแต่ภาษามันพูดเป็นนะ คนที่อยู่มาเก๊าเนี่ยพูดภาษาจีนพูดได้
จุดหมายแรกของเราที่โคโลอานก็คือร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งของที่มีจำหน่ายส่วนใหญ่จะเป็นพวกขนมปังชนิดต่างๆซึ่งเป็นอาหารหลักของคนในภาคพื้นยุโรป แต่จุดสนใจของเราอยู่ที่ขนมหวานชนิดหนึ่ง ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ นั่นก็คือเอ็กทาร์ต ซึ่งที่นี่เป็นร้านต้นกำเนิดของขนมชนิดนี้ และปัจจุบันยังมีสาขากระจายอยู่เกือบสิบแห่งทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วย ในวันที่เราไปถึง เราได้พบกับคุณแอนดริวผู้คิดค้นขนมชนิดนี้และภรรยาของเขา ซึ่งทั้งสองเป็นคนที่คุยสนุกและมีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม คุณแอนดริวและภรรยาให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี รวมทั้งอนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพขั้นตอนการทำขนมในร้าน ในส่วนที่พอจะเปิดเผยได้อีกด้วย พวกเรายังมีเวลาอีกเล็กน้อยก่อนค่ำ เทเรซาจึงแนะนำให้ไปเดินชมตลาดนัดที่เกาะไทปา ตลาดนัดแห่งนี้จะเปิดขายเฉพาะวันสุดสัปดาห์ โดยสินค้าที่วางขายจะเน้นไปที่เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเสื้อผ้าเครื่องประดับของเด็กเล่น และของตกแต่งบ้านที่นิยมใช้กันอยู่ทั่วไปในกลุ่มคนมาเก๊า คืนนี้พวกเราเลือกมาที่สนามแข่งขันสุนัขของมาเก๊าที่คานิโดรม ซึ่งจะเปิดบริการเฉพาะในช่วงเวลาค่ำของวันเท่านั้น ที่นี่เป็นสนามแข่งขันสุนัขเพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชีย ภายในจัดพื้นที่แยกออกเป็นสัดส่วน มีลู่วิ่งสำหรับแข่งขันเป็นรูปวงรี ด้านข้างของลู่วิ่งเป็นอัฒจันทร์สำหรับผู้เข้าชม ที่สร้างแบ่งเป็นลำดับขั้นบันได ส่วนด้านในสุดเป็นเขตที่จัดไว้สำหรับสุนัขและผู้ควบคุม ซึ่งไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในบริเวณนั้น การแข่งขันจะใช้สุนัขล่าเนื้อพันธุ์เกรฮาวด์ของออสเตรเลียเป็นตัววิ่งแข่ง โดยก่อนแข่งจะมีการชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพร่างกายของสุนัขก่อนเสมอ หลังจากนั้นผู้ควบคุมจะพาสุนัขเดินโชว์ไปรอบๆสนามหนึ่งรอบ ก่อนเข้าคอกเพื่อรอเวลาเริ่มการแข่งขัน ซึ่งในการแข่งขันส่วนใหญ่จะใช้ระยะทางวิ่งเพียงหนึ่งรอบสนามเท่านั้น โดยจะมีกระต่ายปลอมเป็นตัวหลอกล่อให้สุนัขวิ่งตาม การทำงานของพวกเราในมาเก๊าสิ้นสุดลงแล้ว จุดหมายต่อไปที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือ การเดินทางสู่ฮ่องกง เขตปกครองพิเศษอีกแห่งของจีน ซึ่งที่นั่นเราจะใช้เวลาช่วงสั้นๆ ทำความรู้จักกับฮ่องกง เมืองที่เคยได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่า เป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินของโลก